นี่มีปัญหาข้อเข่า
ข้อเข่าเสื่อมข้างขวา
ข้างขวา
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ขออนุญาตครับ
62
62เอง62เองนะฮะ
สมัยทำงาน
ครับ
เขามีลิฟต์ให้ไม่ทันใจ
อ่าฮะ เดิน
วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลง
เอาก็เป็นการออกกำลังกายไงฮะ
<laughs> ติดต่องานแต่ละชั้นละชั้น ไม่ใช้ลิฟต์ค่ะ
ก็ไม่ใช่ลิฟต์อ่า
ที่นี่มัน นานปี แล้วนั่งทำงานประจำ
ครับ
ห้อยขา
อืม
มันก็ทำให้เราห้อยอยู่อย่างนี้ตลอดแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงมันปวด
ครับ
ปวดก็ทานยา ทานยาก็ไม่เบา
อืม
สุดท้ายต้องคุณหมอฉีดยาเข้าข้อ
ฉีดเข้าข้อเลยนะฮะ
ค่ะฉีดเข้าข้อเลยแล้วก็หายค่ะ
อ่าฮะ
อยู่มาพักใหญ่เขาก็กลับเป็นอีก10 กว่าปีที่เป็นมา
มีอาหารเสริมอย่างอื่นที่รับประทานที่เขาบอกว่าเสริมแล้วทำให้ข้อเข่าแข็งแรง
ไม่เคยทานค่ะ
เอาทำไมไม่ทานนะครับ
ไม่เคยทานเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าจะดีจริงไหม
อืมอืม
เพราะเท่าที่ฟังเข้ามาทานกันมาเนี่ยมันก็เหมือนเดิมแล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม
ก็ไม่ทานเอาละ
ไม่ทานค่ะทน
อ่าฮะ โอ้โหทน
ใช้วิธีทนค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่อยากฉีดยาแล้ว เบื่อ
อืมฉีดยานี่ก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
จน ใช จน จะเป็นความโชคดีหรือไม่ทราบ
ครับ
ไปอ่านหนังสือสอไอ้คอสอคอสอ
หนังสืออะไรฮะ
คู่สร้างคู่สม แหมไม่ทันสมัยเลย
อ๋อ ผมก็ว่านึกว่ามีสคสอะไรเป็นหนังสือให้อ่านอ๋อคสคส แหมอ่ะ
ไม่ทันไหมเลยเนี่ย
กูสร้างกูสม ใช่ฮะผมเพิ่งมาฮะไม่อินเทรนด์นะ
ก็เขาแนะนำว่าให้ไปที่ร้านนี้อยู่ตรงนี้ ก็ไป
ครับ
ก็เอามาทานลองก่อน1 ขวด
ที่พูดถึงนี่ก็คือ BIM ของเรา
ใช่ BIM เนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็ขอทดลองก่อนเพราะยังไม่มั่นใจทานไปได้5 วัน
5 วันทานเท่าไหร่ฮะ
5 วัน เช้า2เย็น 2 จ้า
เช้าสองก่อนนอนสองอ่าฮะ
ก็สังเกตตัวเอ๊ะรู้สึกว่ามันเดินเหินดีขึ้น และไอ้ความเจ็บมันก็เบาไป
คือเดิมทีเจ็บสองข้าง
เจ็บสองข้างเลยค่ะรู้สึกมันดีขึ้น
อ่าฮะ อย่างคุณเพลินตาเองปัจจุบันอายุ62แล้ว มีอาการข้อเข่าเสื่อม แล้วก็รับประทานBIMต่อไปเรื่อยๆจะมีอาการกลับมาปวดอีกไหมหรือจะต้องเพิ่มปริมาณBIMอีกไหม
ค่ะ ก็ไม่น่าจะกลับมาปวดอีกนะคะ เพราะว่าBIMมี GM1 อยู่ ซึ่งไปช่วยเสริมสร้างข้อ
ครับ
แล้วก็ลดการเสื่อมสลายด้วย
เอาละครับขอให้ทั้งสองท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะ